เนี่ยอันหนึ่งเนาะ เอาพริกแยกเนาะ
แยกแยก
กุยช่าย ในแถวพนกนะยี่ ขายทางตรงนี้ประจำมาเดี๋ยวถ้า
อันนี้ลุงขายตอนนี้ตรงนี้ร้านเขาเรียกคือเขาเคยซื้ออยู่ตอนนี้ลุง
อ๋อ เดี๋ยว
ปกติเห็นอยู่ไหนคะ
ฮะ
ปกติขายอยู่ตรงไหน
ฮะ
ปกติขายอยู่ตรงไหน
ของของของลุงจะขายตะเวนร่อน
อย่างนี้ถ้าอร่อยก็หาซื้อไม่ได้เลย
เออขายทั่วไป แล้วลูกค้าบางทีก็จดเลขไว้บางทีว่าลุงอยู่ตรงไหน
เบอร์โทรไง
<laughs> อันนี้ลุงทำเองปะเนี่ย
เขาทำเองจ้ะ
ทำเองเลยเหรอครับ
ครับ อยู่ซอยข้างล่างเนี่ย
ห้าลูกยี่สิบ
ขอเบอร์ขอเบอร์ถ้าอร่อย
เออเอาไปลูกเอาเบอร์เบอร์
เอาเบอร์ไปด้วยเออเผื่ออร่อย
บางทีมันถ้าหนูอยากกินแล้วมันอยู่ใกล้หนูก็ได้มาหน่อยถ้าอยู่ไกลก็ว่าไปอย่าง เพราะมันไม่อยู่กับที่
อืมไม่อยู่
ไม่
ศูนย์
กับที่
อยู่กับที่
แปดหก
ศูนย์แปดหก
แล้วก็ศูนย์เจ็ดสอง
ศูนย์เจ็ดสอง
เจ็ดสองหกแปดแปดหนึ่ง
หกแปดแปดอันนี้
เออ
ลุงอะไรคะ
กุยช่ายแล้วกัน
กุยช่ายนะ
ลุงกุยช่ายแล้วกัน
ลุงกุยช่ายโอเค
เออ
กุยช่ายลุงกุยช่ายอันนี้ไม่ใช่ตลาดพลู
ไม่ใช่ปลานกเรา
ไม่
กุยช่ายกูเนี่ยแหละ
นี่แหละ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่กุยช่ายตลาดพลูนี่
ลุงบอกกุยช่ายกูเนี่ยแหละ
ใช่ตลาดปลานก
กุยช่ายพนก
ไม่ใช่เอะอะ
เออ
เออ
ก็กุยช่ายตลาดพลูไง
ไม่ใช่
เออ
เนี่ยลุงอยู่ในซอยหลังคอนโดเนี่ย
อ๋อกุยช่ายลุงอยู่แถวนี้
ซอยข้างล่างเนี่ย อืม ลูกค้าบอกลุงขายประจำมันไม่ประจำลุงมันมันจะวิ่งไปเรื่อยๆโอ
เห็นซื้อเยอะเลยคนเมื่อกี้เนี่ยถ้าไม่อร่อยคงไม่ซื้อเยอะขนาดนั้น
้
เต็มจานอ่ะ
เออ ซื้อเต็มถ้วยเลย
ไปอ่า เอาไม่จิ้มไหมลูก
เอาไม้จิ้มปะไม่ต้องหรอกเนาะไม้จิ้ม
ฮะ ลุงแบบมองแบงค์แบบเออไม่มีแบงค์ย่อยเหรออะไรอย่างงี้
ห้าร้อยจะมี
เอาไปก่อน
เมื่อกี้
หนูเห็นแล้วแหละเมื่อกี้ก็เจอแบงค์ห้าร้อย
เจ๊ ไอ้ ไอ้หมวยมาลอยหมดตูด เออลูกค้าเก่งเออ
เดี๋ยวหนูไปกด
เออลูกค้าตี
ฮะ ไปไหน
ไปกดเนี่ยแบงค์ร้อยค่ะ
ขายมากี่ปีแล้วเนี่ยลุง
อืม สี่สิบกว่าแล้วมั้ง
ฮะ
สี่สิบกว่าปีแล้วมั้ง
สี่สิบกว่าปีเลยเหรอ
สิบสองปีแล้ว
โหขายกุยช่ายสี่สิบสองปีโหไม่ธรรมดาเลย
สี่สองปีลูกโตมัน
สุดยอด
เออ
ขายทุกวันเลยเนาะลุง
เออ
แล้วแต่หรือว่ามีวันหยุด
แล้วแต่บางที
แล้วแต่นะ
ลุงเหนื่อยก็หยุด พัก
เหนื่อยก็หยุดนะ
อืมไม่ใช่บังคับเรา
ใช่คนเราเหนื่อยก็ต้องหยุด
เออ พักไปไงตอนนี้โควิดกำลังระบาด
ครับ โบไปกดตังมาเมื่อกี้แบงค์ห้าร้อยลุงไม่มีทอน
คล่องแคล่วมา
เดี๋ยวอร่อยโทรหาลุงไว้ ขายมาสี่สิบสองปีแล้วโบ
สองปี
ขายจนเลี้ยงลูกโตมาแล้ว
ถึงโตมาแล้วครับ ครับ
โอเคครับผมครับลุง
ครับ
ไป
เองเก็บลงทำเอง
เออ